สวัสดีค่ะ พี่อ้อยค่ะ อันนี้นะคะเป็นผลตรวจนะคะ ตรวจ เอ ที เค ระบบที่พี่อ้อยใช้ก็คือตรวจทางน้ำลายนะคะ จะเห็นว่าพี่อ้อยตรวจ สามวันครั้ง สามวันครั้งนะคะ ก็ ผ่านทุก ครั้งนะคะ เลยทำคลิปแจ้งอีกทีเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าก่อนที่พี่อ้อยจะไปต่างจังหวัด พี่อ้อยก็ตรวจก่อน แต่อันนั้นตรวจแบบ อ่า บีบ ใส่ โถใน ใส่ ใส่ ใส่ตัวขวดเนาะ แล้วก็ใส่น้ำยาลงไปเขย่านะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เขาจะมี อ่า มีจานพลาสติกเนาะ มีพลาสติกเล็กๆ พี่ พี่อ้อยเก็บทิ้งหมดแล้ว มีพลาสติกเล็กๆนะคะ ให้เราบ้วนน้ำลายลงไปเนาะ แล้วก็ต้อง อดอาหารนะคะ ไม่ดื่มน้ำ และอาหารนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ ถึงจะเห็นผลนะคะ ต้อง ต้องงดน้ำงดอาหาร สามสิบ นาที นะคะ แล้วค่อย เอ่อ ตรวจเนาะ ก็การตรวจก็คือเขาจะมีจานเล็กๆมาให้นะคะ ก็คือเรา เราต้อง อ่า บ้วนน้ำลายใส่ลงไปตรงนั้นนะคะ แต่ต้องเป็นน้ำลายที่ใสเนาะ แล้วก็ใช้ขนแปรงนะคะ ดึงตรงฝาครอบออกมานะคะ ก็จะมีแปรง อ่า อ่อนๆนะคะ จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็ดู สิบห้า นาทีนะคะ พอ สิบห้า นาทีเขาก็จะเห็นผลก็จะแสดงออกมานะคะ ถ้าขึ้น สอง ขีดหมายถึงว่าขึ้นอยู่ตรงตัว T กับตัว C นะคะ ก็ ไม่รอดนะคะ ติด <laughs> ของพี่อ้อยไม่นะคะ ของพี่อ้อยอยู่แบบนี้เนาะ ระดับนี้ ระดับนี้ถือว่าผ่านนะคะ ก่อนพี่อ้อยจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดพี่อ้อยก็ตรวจก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันนะคะ กันที่ว่าเกิดเรามีเชื้อ เรา เรานำเป็นพาหะนำไปหาเขาหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยไปหาพี่สาวเนาะ พี่สาวอายุมากกว่าพี่อ้อย สี่ ปีนะคะ ก็เราก็ต้องระวังเนาะ ระวังทั้งตัวเราด้วย ระวังทั้ง การที่เป็นพาหะนำไปหาพี่สาวด้วย นะคะ ก็ตรวจทั้งไปทั้งกลับนะคะ แต่กลับมาพี่อ้อยก็กักตัว เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วัน ก็จะครบในวันเสาร์นะคะ คลิปนี้พี่อ้อยน่าจะลงเลยนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะ ก็ ก็ทำคลิปทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงเนาะ ของคลิปแรกที่ลงไปเมื่อเช้านะคะ คลิปนี้พี่อ้อยน่าจะลงเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะ ก็ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ ตัวโอไมครอนเนี่ยค่ะ ก็คือติดง่ายนะคะ ติดง่าย โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ยิ่งอายุมากๆแบบพี่อ้อยนี่นะ ยิ่งต้องระวังนะ ลูกจะเป็นห่วงมาก นะคะ เขาจะบ่นมากๆเลย เวลาพี่อ้อยจะไปไหนมาไหน เขาจะคอยบ่นว่าแม่จะไปไหน แม่อายุเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าพี่อ้อยอายุเท่าไหร่นะคะ ดูชื่อช่องพี่อ้อยนะคะ ก็จะบอกได้เลยนะคะ ว่าพี่อ้อยอายุเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ